สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มิวจากร้านสมใจเครื่องเสียงนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็เข้ามาแล้วจ้า อยู่นี่เลย Behringer นะคะ WING Rack จ้า Behringer WING Compact นะคะ ใครนะคะที่รอติดตามนะ Wing นะ ต้องรอจัดได้เลย เพราะว่าวันนี้มีสต็อกเต็มมาก สต็อกแบบเยอะเยอะเยอะถึงขั้นเยอะมาก แล้วก็จะจัดราคาพิเศษให้กับลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะมารีวิววันนี้เรามา unbox กันก่อนดีกว่าว่าในตัว WING Rack หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ในกล่องมีอะไรบ้างนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้มิวก็แกะออกจากกล่องนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะทำการซีลแล้วก็ทำการโชว์ให้กับลูกค้าหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มแรกเลยนี่ของเรานะคะของที่ร้านนะคะ จะเป็นของแท้บูเช่นะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยแท้บูเช่นะคะ ตัวนี้เลยก็จะมีสติกเกอร์ติดมาแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษติดกาวมาแบบนี้นะ บางตัวก็เป็นสติกเกอร์นะ ในกรณีที่เป็นพวกแบบว่า mix อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปิดขึ้นมานี่ มีข้อความน่ารักน่ารักนะคะว่าน่าจะแบบว่าดนตรีอยู่ในมนุษย์อะมิวก็แปลไม่ออกเหมือนกันเนี่ยนะคะ ลองไปแปลกันดู ก็จะมีข้อความเปิดขึ้นมาเลยนี่นะคะ มีข้อความแบบนี้อ่ะ เปิดขึ้นมาอีกนะคะ นี่เลยการ์ดเชิญค่ะ การ์ดเชิญให้ลูกค้านะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านมาซื้อที่ร้านได้เลย นี่นะคะจะบอกว่าตัวนี้นะคะ ใบรับประกันจะบอกว่าสวยงามมาก การ์ดคือแบบว่า จะมีกลิ่นไหมอะเหมือนมีกลิ่นหน่อยๆนะ แต่ก็ <laughs> ไม่รู้ว่ามีกลิ่นหรือเปล่า แต่ว่าจะบอกว่าดีไซน์สวยมากรอบนี้ เป็นลายใบไม้มาด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีขอบสวยมาสวยงามมาก ปกติก็คือในพวกเอ่อ เอ็กแอร์ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเป็นกระดาษสีเหลืองธรรมดานะ แต่ว่าอันนี้พิเศษมาอย่างกับการ์ดเชิญเลย ตัวนี้นะคะ ก็เรียนเชิญลูกค้าทุกๆท่านมาซื้อที่ร้านได้เลยของเข้าแล้ว แล้วก็ในนี้นะคะใบรับประกันก็จะมีหมายเลขเครื่องนะคะ ซีรีส์ที่ตรงกับเครื่องเลยนี่นะคะใบรับประกันอันดับหนึ่งจ้ะเปิดมาเจอใบรับประกันนะคะ แล้วก็โฟมนะคะ โฟมมันก็ไม่แน่ใจนี่ปั๊มโลโก้มาด้วย นี่น่าจะเอาเข้ามา และในที่สุดนะคะ เราก็พบกับนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยที่ทำให้เครื่องแพง <laughs> เสื้อค่ะ ตัวนี้ก็เปิดมานะคะ เป็นเสื้อค่ะ จาก Behringer นะคะ บูเช่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ใครที่ซื้อ Wing นะคะ ก็ได้ไปเลยเสื้อหนึ่งตัว อันดับสองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟนะคะ เป็นแบบว่าอันนี้เขาเรียกว่าสาย สายสายสาย เอ ซี ปกติเนาะตัวนี้ แล้วก็นี่เลยเล่มใหญ่มาก ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือเข้ามาหนึ่งเล่มนะคะ ตัวนี้ ท้ายที่สุดนะคะ นี่เลยจ้า พระเอกของเรานะคะ ตัวนี้เลย จะบอกว่าหน้ามันเหมือนจะใหญ่กว่าตัว เอ็กซ์ สามสอง Rack อีกนะ ตัวนี้ ตอนแรกมิวเข้าใจว่า
ใหญ่กว่ามันสี่ยู
ตอนแรกมิวเข้าใจว่าจะแบบว่าเท่า เอ็กซ์ สามสอง Rack แต่จริงๆแล้วนี่ใหญ่มาก
สี่ยู
สี่ ยู นะคะ สี่ ยู เดี๋ยวมิวจะเปิดตัวเครื่องให้ดู ลูกค้านะคะ เวลาซื้อของนะคะ ซื้อนะ เวลาซื้ออะถ้าแท้จากบูเช่ดูยังไงนะคะ มิวจะแนะนำให้ดูตรงสติกเกอร์ด้านหลังค่ะ นี่เลย นี่นะคะ สติกเกอร์เครื่องนะคะ จะลงวันที่นะคะ วันที่อันนี้ไม่ใช่วันที่ของการรับประกันนะคะ แต่เป็นวันที่ของจากที่บริษัทส่งมาให้กับร้านนะคะ อันนี้ก็จะลงวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง ปี หกแปด นะคะ แต่ว่าเวลาลูกค้ามาซื้อที่ร้านนะคะ มิวก็จะทำการนี่เลย เขียนในใบรับประกันให้นะคะ ว่าลูกค้าซื้อไปวันที่เท่าไหร่ ซื้อจากร้านไปวันที่เท่าไหร่ก็คือมันนับอะจากการรับประกันอะจากวันที่ลูกค้าซื้อที่ร้านเลยนะ คือว่าไม่ได้รับประกันจากตรงนี้นะคะ ก็คือการรับประกันนะก็อยู่ที่หนึ่งปีตามที่บริษัทแจ้งเลย แต่ว่าซื้อกับมิวไม่ต้องกลัวทางเราก็คือดูแลช่วยเหลือลูกค้านะคะ มีปัญหาอะไรก็คือมาที่ร้านได้เลย ตัวนี้ก็เป็นโฉมหน้าตานะคะของ Wing Rack นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งลงจอดวันนี้หมาดๆเลยนะคะ นี่หน้าจอใหญ่มากนี่นะคะ หน้าจอใหญ่มาก แล้วก็มันข้างๆก็จะมีเขียนเลยนะนี่เขียนทุกอย่างว่าสินค้ามีปัญหาหรือต้องซ่อมนี่ติดต่อตรงนี้ตรงนี้ คือครบจบทีเดียวเลยนี่นะคะ เดี๋ยวจะ